วันนี้ก็ได้น้องๆมาอีกประมาณกี่ต้นคะเนี่ยหกหนึ่งสองสามหกต้น ได้มาหกต้นใหม่ๆเลยนะคะ เพิ่งแกะกล่องแกะกล่อง โอ้โหอันนี้เขียวมรกตเลยสวย โอเคค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราได้ น้องมาใหม่ๆนะคะได้
เราต้องเช็คก่อน
เช็คก่อนนะคะว่าเป็นไม้ตัดสดหรือว่าเป็นเขาเพาะชำมาแล้วนะคะเราต้องเช็คจากรากเขาก่อนนะคะเราจะได้
ตัดสด ใช่เพราะเราไม่รู้
ดูแลเขาให้ถูกวิธีนะคะ เช็คดูก่อนนะคะว่าเป็นยังไง
เราก็เทเลยนะ
เทออกดู
ผมว่ามันจะเป็นไม้ตัดสดแน่ดูจากลักษณะ
แน่นอน
อ่าเห็นไหม
โอ้โหรากเต็ม
รากเต็มแต่ว่า
ดินเขา
ดินใหม่
เขาเพิ่ง ลักษณะแบบนี้เขาก็เพิ่ง
ตัดมา
ตัดมาขุดมานะคะ
นี่ ตัดมาจากแยกมาจากแม่
อืมเพิ่งตัดมาแยกออกจากตัวแม่มีหน่อด้วยตัวนี้มีหน่อด้วย
มีหนอ
ว้าวดีไม่ดีมีไข่ไหมเนี่ย
หนอ ไข่ไม่น่าจะมี <laughs> ใช่อันนี้มันเป็นหนอ
เขาน่าจะเก็บออกแล้วเนาะ รากยาวมาก นี่นะคะเราก็เช็คดูแบบนี้นะคะว่าน้องสมบูรณ์ดีหรือเปล่าจากรากนะคะถ้ารากสีขาวๆนะคะก็จะโอเคที่สองนะคะต้นนี้สวยมากเลยค่ะเป็นสีมรกตนะคะ
นี่
มันเขียวเข้มแล้วก็ด่างกระจายแล้วก็มีฮาร์ปโอ้โหลายนี้สวยลายนี้สวย ชอบชอบชอบ
วากิวฮาฟวากิวด้วย
ฮาร์ปวากิวด้วยนะคะลายต้นนี้
ต้นน่าจะแรง แต่ก็เป็นไม้ตัดสดทั้งหมดแหละดูแล้ว
อืม
รากเขาก็ยังไม่ได้เกาะกับดินมาก
อืม
เพราะว่ามันไม่ใช่ไม้
นี่นะคะ เราต้องเช็คดูทุกครั้งนะคะเพราะว่าเราเขาจะมีหนอนด้วย
เห็นไหม เห็นไหม อืม
เขาตัดสดมานะคะ
ทั้งหมดเลย ไว้ใจไม่ได้เราต้องรื้อดูทุกครั้ง
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมา ดูวิธีต่อไปกันเลยนะคะนี่นะคะหนอนดินค่ะ
มันจะมีหนอนมาด้วย ต้องระวัง
ต้องระวังหนอนดินตัวนี้เลย
ใช่ทุกครั้งเวลาเอามาต้องมารื้อดูก่อน
ใช่ต้องรื้อดูหนอนดินตัวนี้นะคะ
เพราะว่า
วันนี้เราจะถ่ายค่ำหน่อยนะคะเพราะว่าบรรยากาศมันมืดแล้ว
ของเพิ่งมาถึง
ของเพิ่งมาถึงด้วย
ต้องรีบทำ
ต้องรีบทำนะคะโอเคค่ะเราเช็คเสร็จแล้วเราก็จะ
เอาไปล้างก่อน
เป็นล้างนะคะแล้วก็เราจะเช็คทุกต้นนะคะวันนี้มีมาหกต้นนะคะ
แล้วก็เตรียมน้ำน้ำ
โอเคค่ะ
นี่น้ำยาแช่รากเร่งราก
สำหรับเราแกะออกแล้วนะคะเราก็จะล้างรากนะคะดูน้องๆล้างแล้วก็แช่น้ำยาเร่งรากนะคะให้วิตามินแช่เขาไว้สักสิบห้านาที
แช่น้ำยาเร่งราก รากแข็ง
สิบถึงสิบห้านาทีนะคะแล้วก็จะแข็งแรงค่ะแล้วเราค่อยใส่ดินค่ะรอชมช่วงต่อไปเลยจ้าตรงนี้ก็จะเป็นกระถางนะคะแล้วก็ดินที่เราได้ปรุงไว้และเตรียมไว้เรียบร้อยนะคะก็มีส่วนผสม เยอะแยะมากมายเลยค่ะแกลบดำเพอร์ไลท์สเปกตรัมมอสปุ๋ยมะพร้าว ว้าว เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีปุ๋ยคอกนิดนึงนะคะ
อะไรเม็ดขาวๆอะไรเออเรียกอะไรเพอร์ไลท์
เพอร์ไลท์ค่ะ เพอร์ไลท์
เพอร์ไลท์หนึ่งแล้วก็ใส่ยาฆ่าเชื้อราในดิน
ใช่ ใส่ยาฆ่าเชื้อราในดินด้วยนะคะ ยาฆ่า
หนอน
แมลงฆ่าหนอน
แต่ไม่เป็นอันตรายต่อต้นไม้นะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีต่อไปเลยจ้า นี่คือหลังจากที่น้องได้แช่ รากเลยเสร็จแล้วนะคะ น้ำยาล้างรากเสร็จแล้วเราก็จะมา ปลูกใส่กระถางเลยจ้า ว้าว โอเคค่ะ
เอากันแป๊บนึง
อ่า หินภูเขาไฟ หินรองข้างล่างก่อนนะคะ ล่างกระถาง
เราคนกระถางก่อน
สูตรนี้ไม่ตายตัวนะคะ แล้วแต่ใครที่จะสะดวกเลย
แล้วแต่
เพราะว่าเราปลูกแบบนี้เราถนัดแบบนี้นะคะ ไม่ตายตัวนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนกันได้นะคะ ใครที่ถนัดแบบไหนก็ จัดเลยค่ะ เราจะใช้ดินร่วนๆแบบนี้นะคะ
ต้นหมด
ว้าว น้องมรกต สวยค่ะ ชอบชอบชอบลายตรงนี้
รอยกิ้ว
อู้ลายนี้สวย
ลงเราก็ต้องจัดรากดีๆก่อนนะ
ค่ะรากน้อง
มันจะไม่ได้กดทับเกินไป
อย่าให้รากน้องงอมากเกินไปนะคะ จัดรากให้สวยไหม พยายามให้ราก ถูกหักน้อย มากที่สุดนะคะ
อืม
ไม่ให้รากเขาหัก
กดทับ อืม ให้รากโดนกดทับเยอะเกินไป
ก็คือให้รากไม่ให้เสียหายมากค่ะ
ใจดีเอามือดีกว่า
พยายามนะคะ ค่ะ รอย ก็ชอบลายตรงนี้มากๆเลยอะเป็นชัดเจนจริงๆ ลายทหารลายพราน ก็จะทำประมาณนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ
เอามือกดนิดนึงแต่อย่าแรงนะกดเบาๆเบาๆ
ไม่ต้องกดดินให้แน่นมากนะคะพอดีพอเบาๆนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เองนะคะ ถ้าได้น้อง น้องมาใหม่ๆ แล้วก็จะทำประมาณนี้นะคะ อยู่ที่ใครสะดวกนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรมากเลยนะคะ เพราะว่าเราทำแบบนี้นะคะ นะคะ หลังจากที่เราได้เอาน้องเข้ากระถางใหม่แล้วก็ ดูแลดินใหม่นะคะ ก็จะมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ